ช่วง Beauty Secret.
สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับอ๋อมสกาวใจนะคะ ในรายการเปิดโปงค่ะ และช่วงนี้ช่วง Beauty Secret ค่ะ คุณผู้ชมอยากมีหุ่นเปรี้ยเสียกระชับไหมวันนี้นะคะ มีคำตอบมาบอกนะคะ โดยสาวที่นั่งอยู่ข้างเขาโห ไม่มีไส้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แบนมากเลย แล้วแบบมีเอวอุ้ยสวยอะ่ะ ขอต้อนรับนะคะ น้องเซียค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ๋อมสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ทำไมถึงแบบว่าหุ่นดีอย่างเงี้ย คือจะต้องบอกก่อนว่าน้องเซียเนี่ยเป็นคนแบบว่ารูปร่างเล็กนะ
ใช
แต่ว่าคือแบบมัน
่ ใช่
สมส่วนอะ
คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยก็เป็นคนหุ่นแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าด้วยเหตุผลหลายๆอย่างคือจากการผิดวินัยในการทานจากอายุที่มันมากขึ้นเพราะ
ค่ะ อ๋อ ไม่ มันคิดว่าแบบฉันไม่มีทางอ้วนหรอกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะทีนี้พอผิดวินัยในการทานปุ๊บกับเมตาบอลิซึมเราทำงานผิดปกติแล้วเพราะด้วยเวลาที่มันเปลี่ยนไปกับอายุที่มันมากขึ้นเนี่ยมันทำให้เราอ้วนโดยที่เราไม่รู้ตัวซึ่งต้องบอกว่า
ค่ะ อันนี้คือใคร
อันนี้คือเซียเองไม่ใช่คุณแม่หลังคลอดแต่อย่างใดนะคะแต่ว่า
หุย โอ
คือ้จะบอกว่าคือณวันนั้นเนี่ยวันที่ชีวิตพังเนี่ยนั่นก็คือว่า เป็นคนที่
ชีวิตพัง
ไม่ได้เป็นคนสูงแต่ทีนี้เนี่ยพอน้ำหนักมันขึ้นมาประมาณ15 กิโลกรัมื
อืม อ ม
บวกกันมาถึงเกือบ
แขนหนอนั่นน่ะ
20 ใช่ค่ะคือณตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคือสุขภาพจิตเสีย
อันนี้ใช้แอปหรือเปล่า
คือทุก ใช้ผ่านแอปแล้วคือหมายถึงใช้แอปยืดให้มันเล็กเรียวแล้ว
หรอ ให้ผอมแล้วแล้วนะ
ใช่ ก็ยังได้แค่นี้จริงๆคือณตอนนั้นนะคะพี่อ๋อมคือเสียสุขภาพจิตมากกับการดูแลรูปร่างของตัวเองคือทำทุกอย่างทำคิดทุกอย่างว่าทำยังไงจะให้มันกลับมาเหมือนเดิมคือถึงขั้นว่าทานยาลดความอ้วนก็โยโย่กลับมา
โอ้โห ค่ะ อืม อืม อ่า โอ้
คือเข้าไปพันร้อน
ทุกอย่างเลย
พันร้อนพันเย็นคือเซเดินมาเนี่ย
คาร์บอกซี่
คาร์บอกซี่แล้วก็ฉีดเมโสคือเขียวทั้งตัวเขียวทั้งแขนทั้งขา
เออทุกอย่างเลย ไปทำเครื่องไอ้ที่มันนวดนวด
นวดตีไขมันคือ
เออ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี้นะคะคือที่เล่าเนี่ยเป็นการแชร์ประสบการณ์ว่าจะเสียเงินสูญเสียเงินไปกับการดูแลรูปร่างตรงเนี้ยประมาณ 4-5 แสนบาทอันเนี้ย
เยอะมากเลยเนาะ
ลองรวมๆกันเชื่อว่าปัญหาของคนอ้วนเนี่ยไม่ว่าคุณจะเจออะไรที่เขาบอกว่าทำแล้วผอมทำแล้วดีคุณจะลองหมดเลย
เราก็จะไปอืม
ใช่ทีนี้เนี่ยคุณเคยลองไหมคะว่าเอาไอ้พวกคอร์สเหล่านั้นหรือแม้แต่กระทั่งเงินหลักร้อยเนี่ยคุณเอามาลองบวกกันเชื่อว่าเผลอๆบางคนเนี่ยสูงกว่าเสียอีกมูลค่ามันสูงกว่าเสียอีกแต่วันนี้จะมีตัวช่วยที่เป็นธรรมชาติแล้วคุณสามารถใช้เงินเพียงแค่เสี้ยวนิดเดียวเสี้ยวเล็กน้อยของการใช้ชีวิตคือต้องบอกว่าวันนี้เราเดินออกจากบ้านเนี่ยเราซื้อ
อืม อืม จริง อืม <laughs> เออ ค่ะ
น้ำอัดลมกระป๋องหนึ่ง
อ่า
เราซื้ออาหารสักกล่องหนึ่งเราซื้อจังฟู้ดเนี่ยมันมากกว่าเงินที่เสียกำลังจะบอกคุณว่ามันเป็นเคล็ดลับที่ต้องบอกว่าเป็นไฟเบอร์ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเสียได้
อ่า อ่า อ๋อเหรอ
เปลี่ยนชีวิตคนอ้วนหลายคนมาแล้วได้
อื
เพราะว่าวันนี้เงินแค่ 17 บาทเนี่ยสามารถช่วยคุณได้พี่อ๋อมแค่ 17 บาท
17 บาท
ต่อ 1 วันเท่านั้น
จริงปะเนี่ยมันยังไงอะเล่าสิ
จริง คือ สำหรับตัว SP Fiber เนี่ยนะคะส่วนประกอบเนี่ยมีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน
ค่ะ
คือไฟเบอร์เนี่ยต้องบอกว่ามันช่วยในเรื่องของการระบบขับถ่าย
อืม
การดีท็อกลำไส้แต่ว่าไอ้ไฟเบอร์
ค่ะ
3 ตัวเนี้ยคือ 3 ส่วนประกอบที่อยู่ใน SP Fiber เนี่ยมันช่วยสามารถเอาไขมันเลวที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยออกไปได้ด้วย
หรอปกติไขมันเลวนี่กำจัดยากมากเลยนะเออ
ใช่ค่ะ ยากมากใช่ค่ะ ซึ่งทำให้ SP Fiber เนี่ยเป็นไฟเบอร์ที่แตกต่างจากไฟเบอร์ที่มีอยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้แตกต่างยังไงรู้ไหมคะพี่อ๋อม
อืม ยังไงเอ่ย
หนึ่งในส่วนประกอบของ SP Fiber เนี่ยนะคะมีอยู่หนึ่งตัวนั่นก็คือใยอาหารที่มีชื่อว่าต้นกัว
อุ้ยอันนี้ไม่รู้จักอ่ะเออ
ต้นกัวแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่พืชประจำชาติของประเทศเรา
อ๋อ
มันเป็นของประเทศอินเดีย
อ๋อ
ซึ่ง 1 กิโลกรัมเนี่ยนะคะ 100,000 บาท
อุ้ยถือว่าแพงมากเลยนะ
แพงมากแต่ว่าคุณสมบัติเนี่ยแน่นอนไฟเบอร์ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราขับถ่ายดี ระบบการเผาผลาญเราก็จะดีแต่ว่าไอ้ตัวต้นกัวตัวนี้ค่ะเขามีคุณสมบัติคือสามารถเอาไขมันเลวที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ
อ่า ออกไปเลย
ออกจากร่างกายวันละนิดวันละนิดวันละนิดออกทางอุจจาระใช่
จนหมด อ๋อเหรอแล้วอย่างนี้พี่อ๋อมบอกว่าทานไปปุ๊บแล้วมันจะปวดท้องไหมเวลาขับถ่ายอ่ะ
ไม่มีเลย ไม่มีบิดไส้บิดพุงไม่มีถ่ายเป็นน้ำมันไม่มีอาการเอฟเฟกต์ใดๆเลย
เออเลิศ อืม อุ้ยดีเพราะว่าเคยไปทานยี่ห้ออื่นมันมีน้ำมันออกมา
ใช่และ เป็นน้ำมันใช่แล้วก็ใช้ชีวิตลำบากบางตัวเนี่ยก็
ใช่
ถ่ายทั้งวัน
เออ
จนเราเป็นคนที่
โซมเลย
ใช่ไม่ชอบเข้าห้องน้ำข้างนอกด้วยคือเข้าห้องน้ำข้างนอกมันก็ไม่มั่นใจคือแต่คือตัวนี้เนี่ยเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาคุณก็ขับถ่ายเป็นปกติไม่มีถ่ายกระปิบกระปอยไม่มีถ่ายเป็นมันแน่นอน
อืมอืมอืม ใช่ ค่ะ ปกติ อ๋อแล้ว
และที่สำคัญตัวนี้ค่ะ
ฮะ
ผู้ใหญ่ทานได้ทานได้ทุกเพศทุกวัยเพราะว่า
เหรอ
ตัวต้นกัวเมื่อสักครู่นี้สามารถลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้อีกด้วย
อุ้ยดีมากๆแล้วตัวเองลดไปกี่โลแล้วเนี่ย
เสียลดไป 15 กิโลกรัม
โห
15 กิโลกรัมภายในระยะเวลาอันสั้น
ดีมาก
ซึ่ งอันสั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนชีวิต หมายความว่าไม่ได้อดข้าวอดน้ำ
อ่ะ ก็ใช้ชีวิตปกติอ่ะเออ
ใช่เปลี่ยนอย่างเดียวค่ะ ก็คือทาน SP Fiber ก่อนมื้ออาหารมื้อเย็น 10 นาทีเท่านั้นเองจริง
แค่นั้นเองเราก็รับประทานอาหารโดยที่เราไม่ต้องอด
ๆ ไม่ต้องอดเลยปกติเท่านั้นเองแล้ว
อืม แล้วดูไม่โทรมด้วยเนาะ
ใช่ คือจริงๆเซจะบอกคุณผู้ชมว่า
อ๋อ
คนอ้วนเนี่ยนะคะคือมันเหมือนกันเราเข้าอกเข้าใจกันเข้าใจหัวอกกันจริงๆนะคือณตอนแรกเลยเนี่ยอย่าว่าแต่โลนึงเลย5ขีดเนี่ยมันยังรู้สึกว่าลำบากมากท้อแท้มากแต่ถ้าวันเนี้ยคุณอย่างตัวเองเนี่ยนะคะที่จะบอกว่าชีวิตเซไม่เปลี่ยนเนี่ยณตอนแรกเลยเนี่ยที่เซลงมาทั้งหมด5โลเซรู้สึกว่าโหจากปกติเนี่ยทำแค่5ขีดยังยากเลย
ค่ะ อืม อืม <laughs> เออ อืม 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 มันยากมาก
พอมันได้5โลปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามีกำลังใจให้กับตัวเองพอมัน5โลปุ๊บหุย
อ่าอ๋อ มันเป็นแสงสว่าง <laughs> เออ
มีแต่คนทักว่าสวยมีแต่คนทักว่าผอมลงมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเรามีวินัยกับตัวเองคือจากที่เราแบบพยายามน้อยมาก
เออ อืม
พอเรามีวินัยกับตัวเองมากขึ้น เช่น ลดแป้งนิดนึงลดของมันนิดนึงลดของทอดนิดนึง
อ่า ค่ะ
แล้วก็ จากปกติเนี่ยจะตามใจปากนิดนึงทีเนี้ยพอเรามีวินัยให้กับตัวเอง
อ่า
แล้วก็มีตัวช่วยดีๆที่ปลอดภัยที่ทานแล้วมันเห็นผลจริงๆเนี่ย
ค่ะอืม มันเป็นธรรมชาติแต่มันปลอดภัยอยู่แล้วแหละเออ
ใช่ วันนี้มันถึงได้เซียถึงได้ประสบความสำเร็จมาจนถึง
ค่ะ
15 กิโลกรัม
ถือว่าเยอะมากนะแต่ว่าเยอะแล้วดูไม่โทรมดูสวยปิ๊งเหมือนเดิมเนาะอืม
ใช่ ใช่แล้วคือตอนนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่ กิโลที่ 17
เอ้
กิโลที่ 17 โดยที่ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเลยหมายความว่าก็ยังมีปกติสุขดียังทานได้ปกติ
ย อืม อืม
แต่เพียงแค่ว่าทานอย่างมีความสุขจากปกติอาจจะทานข้าว2จาน
อืม
ทานขนมกรุบกรอบด้วย ทุกวันนี้เซก็ลดพวกนั้นไปอย่างที่บอกว่าเป็นเคล็ดลับหรือว่าเป็นเทคนิคสำหรับคนที่อยากจะประสบความสำเร็จ 15 โล 20 โลไม่ใช่เรื่องที่แบบเกินเอื้อม
ไม่ใช่เรื่องลำบากอ่ะเออมันเป็นเรื่องง่ายมากๆเพียงแค่แบบว่ารับประทานนะคะ
ใช่นะคะ ใช่ ตัวนี้เท่านั้นเอง
SP Fiber นะคะ
ใช่นอกเหนือจากต้นกัวค่ะพี่อ๋อม
มีอะไรบ้าง
อีกหนึ่งตัวเนี่ยยังเป็นบุกด้วย
อ๋อเหรอ
บุกจากญี่ปุ่นค่ะบุกตัวนี้ทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นแน่นอนใช่
ค่ะ มันทำให้อิ่มใช่ไหมอืม
แต่ว่าตัวนี้เขาให้สารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ด้วย
อ๋อดีเพราะว่าจริงๆแล้วเราร่างกายคนเราต้องการสารอาหารอยู่แล้วเนาะอืม
ใช่ค่ะ มันเลยตอบโจทย์ว่าทำไมวันนี้ SP Fiber ทานแล้วจึงไม่โยโย่ทานแล้วหลายคนลงไป
อืม
10 โล 20 โลแล้วไม่โทรมเพราะว่าได้บุกตัวนี้นั่นเองนะคะ
อืม เอาอย่างนี้นะบอกโปรโมชั่นนิดนึงได้ไหมอะเผื่อคุณผู้ชมที่แบบว่ามีเขาเรียกว่าเหมือนน้องมีชีวิตเหมือนตัวเองอะ
ได้ค่ะ ใช
เออแล้วแบบว่าเขาก็อยากจะทานอยากสวยเหมือนน้องเซียเนาะ
่ ค่ะ โปรโมชั่นเลยเป็นโปรแกรมเดียวกับเซียนะคะสำหรับ
อืม
SP Fiber เนี่ยคือ 1 กล่องมันทานได้ 1 เดือน
อืม
วันนี้ 1 โปรแกรมคือ 4 กล่องทานได้ 4 เดือนนะคะ จากปกติเกือบ
อืม
4,000 บาท
อืม
วันนี้ลดลงเหลือเพียงแค่ 1,995 บาทเท่านั้น
เหรอ
คือคุณจะได้เซตนี้เลย
ทำไมมันถูกเงี้ย
เซตนี้เลย
มัน17 บาทอย่างที่ตัวเองบอกจริงๆเลยอะเลิศมากเลยอะต่อวันอะ
ใช่ ก็คือ ถ้าเฉลี่ยเป็นเดือนเดือนละไม่ถึง 500 บาทถ้าเฉลี่ยเป็นวันตกวันละ
เออเลิศ
17 บาท น้ำอัดลม1กระป๋องเนี่ยทำร้ายสุขภาพคุณด้วย มันยังแลกกับสุขภาพแล้วก็หุ่นที่ดีกลับมาไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เงินแค่
เออ อ่า
17 บาทที่เชื่อว่ามันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงหรือว่าที่จะลองนะคะ
อ่า
แต่ว่าให้แค่ 19 สายเท่านั้นนะคะ ที่จะได้ราคานี้ แล้วก็ถ้าคุณโทรเข้ามาทันนะคะนี่ด้วยค่ะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะเอออะไรอ่ะ
เป็นสบู่ทองคำผสมคาเวียร์ผสมคอลลาเจนทำให้หน้าเป็น
อุ้ยอยากได้อ่ะ เออ
V shape หน้าขาวใส
อุ้ย ให้วีด้วยเหรอ
ตัวนี้ให้ฟรีเลยก้อนนี้ 500 บาทค่ะสำหรับคนที่โทรเข้ามาทันนะคะ
หน้าวีเชฟอยากได้อ่ะเบอร์อะไรอ่ะ
ที่เบอร์ 1577 หรือว่า 022900999 ย้ำโปรโมชั่นนะคะ
หืม
4 กล่องนี้แถมสบู่อีก
ค่ะ อืม
1 ก้อนจากปกติ
นี่
4,000 กว่าบาทค่ะ
นี่เลย
เหลือเพียงแค่ 1,995 บาท ตกเฉลี่ยวันละ
อืม
17 บาทนะคะ 4 กล่องนี้ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยทานได้ทั้งหมด
อืม
4 เดือนนะคะซึ่งวันนี้จะมีรูปผู้ใช้จริงมาให้ดูด้วย
อ๋อ เหรอไหนดูซิว่าเขาเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่าที่เอามาฝากกันเพราะว่า
ค่ะ
1 คนเนี่ยเป็นการอ้วนแบบโยโย่โยโย่จากยาลดความอ้วน
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆ ถ้าอ้วนจากโยโย่เนี่ยจะเป็นอะไรที่ลงยากมากนะคะอันนี้เป็นอ้วนจากโยโย่
ค่ะ จริง อ๋อ
แล้วเดี๋ยวจะมีอ้วนจากกรรมพันธุ์ด้วย
อันนี้เขาลงไปเยอะมากเลยเนาะโอ้
ใช่ค่ะลงไปเยอะมาก มีอ้วนกรรมพันธุ์ด้วยอันนี้คืออ้วนกรรมพันธุ์
หู อันนี้ซิกแพคเลยเหรอ
ใช่อย่างน้องคนนี้
อ๋อ
เป็น เขาเรียกว่ามี inspiration เหมือนกับเซียเลยก็คือว่าจากตอนแรกที่เขาไม่เคยลดเลย
อ่า
พอเขาลงมาปุ๊บเนี่ยเขามีกำลังใจให้กับตัวเอง
ค่ะ เขาก็ไปออกกำลังกายไปอะไรอย่างงี้เออ
เข้ายิม คือจากปกติเนี่ยไม่เคยออกกำลังกายแล้วทีนี้พอเขาลดลงมา
อืมอืม
5 โล เข้ากิโลที่ 6 กิโลที่ 7 เขารู้สึกว่าเขามีกำลังใจเขาฮึกเหิมไปออกกำลังกายตอนนี้เขามีซิกแพคแล้วเขาหล่อมากพี่อ๋อมสุดยอดมาก
ปุ๊บ เลิศมากอ่ะ
และที่สำคัญนะคะย้ำนิดนึงสำหรับ
ค่ะ
SP Fiber เนี่ยมันช่วยลดอาการบวมที่เกิดจากอาหารรสจัดรสเค็มโซเดียม อาหารที่มีโซเดียมสูง หรือว่าเครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์ทั้งหลายเนี่ย
ที่เป็นรสจัดๆอ่ะเออ
ใช่ตัวนี้เพราะว่าหนึ่งในส่วนประกอบคือ psyllium husk สามารถลดอาการบวมพวกนี้ได้ด้วย
ค่ะ เอออันนี้ดีมากๆนี่ประโยชน์เขาดีมากมายเลยนะขอโปรโมชั่นอีกทีได้ไหมอ่ะ
ค่ะเลิศ โปรโมชั่นค่ะ 4 กล่องทานได้ 4 เดือนนะคะ 1,995 บาท แถมสบู่คาเวียร์อีก 1 ก้อน แถมฟรีเลยนะคะ ให้โทรมาที่เบอร์ 1577 ค่ะ หรือว่า 022900999 ค่ะ
รีบโทรเข้ามานะคะแลกกับสุขภาพนะคะที่ดีแล้วก็หุ่นเสียเปรี้ยกระชับนะคะอย่างน้องเซียนั่นเองวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเซียมากๆนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่อ๋อม ขอบคุณค่ะ
เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมคะกลับมาติดตามการวิเคราะห์ลึกทุกประเด็นร้อนนะคะกับคุณอาสันติเสวกวิมลและคุณเอวราพรได้ทุกวันนะคะกับรายการเปิดโปงเปิดทุกอย่างที่ปิดอยู่ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ